เจ็บก้านคอเหมือนออฟฟิศซินโดรมไปหาหมอหมอเขาบอกว่าก้านก้านสมองขาดออกซิขาดออกซิเจน แล้วทีนี้เขาก็จัดยามาแม่ก็กิน กินลงไปครั้งหนึ่งครั้งละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยไปสองครั้งสามครั้ง มันก็คล้ายๆกับว่ามันกดอาการเวลาแม่มาทานแล้วมันก็จะหายในช่วงแรก หมดฤทธิ์ยามันก็ปวดขึ้นมาอีก มันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ และทีนี้แม่ก็มามีอาการอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อปวดตั้งแต่เอวลงล้าวลงขาถึงสะโพก แล้วก็เหมือนเหมือนที่เขาเรียกอีกว่าปวดสลักเพชร ตรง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 ก้นปวดมาก และใช้ลูกเทนนิสเนี่ยมากดแรงๆเนี่ยโอ้ยจะ แบบปวดแบบปวดคันๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หายสักทีปวดลึกๆล้วงก็ไม่ถึงอย่างเงี้ยก็เลยไปหาหมอเขาจะบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น แล้วทีนี้ก็ไปนวดใช้นวดแผนโบราณมันมันไม่ดีขึ้นอ่ะมันยังปวดเหมือนเดิมอ่ะก็เลยอยู่ๆมาวันหนึ่งแม่ก็มาปวดท้องคุณหมอบอกว่าลำไส้แม่เป็นผังผืดแล้วอักเสบขั้นรุนแรงก็เลยได้ผ่าตัด เนี่ย และทีนี้พอแม่ผ่าตัดมาได้สักหนึ่งอาทิตย์ อ่าก็มีคุณทิพวรรณนี่แหละค่ะเอาตัวบาลานซ์กับดับบิโอเนี่ยมาให้แม่ทานครั้งแรกเนี่ยแม่บอกเลยแม่บอกว่าแม่ไม่ทานแม่ไม่ทานเพราะอะไรกาแฟจะมาช่วยอะไรแม่ได้เป็นกาแฟเฉยๆจะมาแก้อะไรได้เขาก็บอกว่าเป็นอาหารเสริมประมาณเนี้ยแม่บอกว่ามันเสริมไม่ได้แล้วตัวนี้เนี่ยมันปวดมันต้องแก้อย่างเดียวมันจะมาเสริมยังไงเสริมเนี่ยคือมันต้องใช้เวลานานคิดว่าอย่างนั้นก็เลยไม่ยอมทานพอวันนั้นน่ะช่วงจังหวะนั้นน่ะทีนวันมันหมดพอดีก็เลยคิดว่าถ้าจะไปซื้อใหม่ ในเมื่อเรามีกาแฟอยู่แล้วทำไมไม่ลองกินก็เลยเอากาแฟตัวเนี้ยตัวบาลานซ์กับดับบิโอเนี่ยตัวเนี้ยเอามาลองกินวันนั้น พอกินวันแรกมันก็ยังไม่รู้อาการเนาะยังไม่รู้อะไรว่ามัน มีผลต่อร่างกายยังไงมันก็ ก็ทานปกติเหมือนเหมือนเราทานทีนวันแต่ทานมาได้สักระยะหนึ่งสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ มันมีความรู้สึกว่าร่างกายร่างกายของตัวเองที่ผ่าตัดออกมาใหม่ๆอ่ะมันไม่อิดโรยมันไม่เหนื่อยล้ามันเหมือนปกติออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆเนี่ยร่างกายคนเรามันจะโหยมันกินข้าวไม่ได้ทานข้าวไม่ได้มันจะโหยมันจะเหนื่อยแต่นี่มันไม่เหนื่อยมันสามารถเหมือนเหมือนคนมีกำลังกลับคืนมา ก็เลยคิดเป็นคิดกับ เป็นเพราะกาแฟตัวนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆพอทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอาการที่ปวดต้นคอมันหายไปไหน หายไปตอนไหนไม่รู้อ่ะหายแบบไม่รู้ตัวเป็นผลพลอยได้มาเลยหายแล้วก็กระดูกทับเส้นที่ปวดขาก็ไม่ได้ไปนวดอีกแล้วตอนนี้คือคือหายขาดทุกอย่างคือหายขาดหมดทุกอย่างเลยคือมันมันมันดีมากๆเลยแม่ก็เลยทานต่อเนื่องมาตลอดเลยทีเนี้ยกาแฟทีนวันแม่ก็ เลิกทานไปเลยตอนนี้ทานมาน่าจะ น่าจะเข้ากับสี่สี่เดือนแล้วทานเป็นพฤติกรรมทานทุกวันเช้าบางทีก็สามครั้งก็มีบางครั้งก็สองครั้งนั่นแล้วแต่จะสะดวก